เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
นั่นก็คือกรณีของสสนนทบุรีพรรคเพื่อไทยนะคะที่โดนมือดีปล่อยคลิปเสียงข่มขู่หัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาแหลมนะคะเพื่อที่จะไกล่เกลี่ยให้กับเพื่อนในกรณีการบุกรุกที่ดินจำนวน 70 ไร่ โดยมีการอวดอ้างนะคะว่าเป็นสสอยู่ 4 ปีไม่ใช่กระจอกและสามารถที่จะคุยกันได้กับทุกกระทรวงค่ะ มีรายงานออกมานะคะว่าเพจสายตรงภาคสนามใน Facebook นะคะได้มีการนำคลิปเสียงในเว็บไซต์ YouTube ชื่อนักการเมืองจังหวัดนนทบุรีโทรศัพท์ข่มขู่หัวหน้าเขาแหลมโดยเมื่อวันที่ 19 สิงหาคมที่ผ่านมาได้มีผู้ใช้ชื่อว่าเขาแหลมโพสต์คลิปนะคะที่เป็นคลิปเสียงแบ่งออกเป็น2ตอนค่ะใช้ชื่อว่านักการเมืองข่มขู่หัวหน้าเขาแหลมขึ้น YouTube พร้อมกับคำบรรยายว่านักการเมืองจังหวัดนนทบุรีโทรศัพท์ข่มขู่เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเพียงเพราะต้องการที่ดินของรัฐในเขตอุทยานแห่งชาติที่บ้านกองม่องทะอำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีเจ้าหน้าที่รัฐทำงานเพื่อปกป้องพื้นที่ป่าไม้แต่สู้แรงอำนาจมืดไม่ไหวอยากจะขอฝากให้ลูกหลานได้ช่วยกันปกป้องพื้นป่าของประเทศชาติต่อไปด้วยโดยตอนแรกนะคะมีความยาว 44 นะคะ 14 นาที 55 วินาทีค่ะและก็ตอนที่ 2 มีความยาว 11 นาที 20 วินาที โดยเนื้อหาในคลิปทั้งสองตอนนะคะก็เป็นการสนทนาระหว่างนายเจริญใจชนอดีตหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาแหลมจังหวัดกาญจนบุรีกับนายฉลองเรี่ยวแรงสสนนทบุรีพรรคเพื่อไทยโดยมีการโต้เถียงกันในช่วงแรกค่ะเกี่ยวกับเพื่อนของนายฉลองที่ชื่อนายไพบูลย์มีปัญหากับนายเจริญนะคะเกี่ยวกับการรุกที่อุทยานจนเป็นเหตุให้มีการฟ้องร้องดำเนินคดีในศาลและก็นายฉลองนะคะก็ได้พูดอย่างมีอารมณ์ค่ะลักษณะข่มขู่ให้นายเจริญนั้นเลิกเอาผิดกับเพื่อนของตนเอง
คุยกับรัฐมนตรีเลยหรือเลขาหรือว่าอธิบดีหรือว่าใคร แต่ทั้งนั้นน่ะ อันนี้ผมบอก ถ้ามันมีปัญหาเนี่ยครูบอกไปว่าวิชาสมบูรณ์เนี่ยมันเป็นของครู วันนั่งตรงนี้ท่านยงยุทธตู้เย็นให้มานั่งดูแลตรงนี้ แล้วก็แต่ว่าอธิบดีนะไปเยอะอะไรพวกนี้ผม ต้องไปอธิบดีย้ายหมดแล้ว เรื่องผมพยานอะไรก็ย้ายไปหมดแล้วนะครับ นี่มันเป็นนโยบายแล้วไง เป็นนโยบายเรื่องนี้นโยบายแล้วเราจะเคลียร์หมดนะเพราะว่า เราก็เช็คหมดนะว่ามันไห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 นเนี่ยเราก็จะไม่เอาไว้ฮะ เอาไม่เอาไว้หรอกแต่นี้คุณเนี่ยกับผมเนี่ยตอนนั้นคุณผมไม่ได้เป็นสสคุณก็อาจจะไม่ฟังผมหรอกนะแล้วแต่ว่าตอนนี้ผมเป็นแล้วเนี่ย คุณต้องฟังผมแล้วผมก็ไม่อยากจะทำร้ายคุณหรอก แต่ถ้าคุณ ต้องมาทะเลาะกับเพื่อนผมเรื่อยๆเนี่ยมันออฟมันเพื่อนรักผม และเรื่องที่จะมีคุณจะมาเอานู่นมาใส่ให้ผมเรื่องนี้ผมเคลียร์หมดแล้วแต่ผมไม่ให้ผมให้เลขาโทรไป เรื่องของเพื่อนผมมันก็จบ มันไม่ยากสำหรับผมหรอกชั่วโมงนี้ แล้วคุณจะเลยนะทีนี้ว่า จริงๆแล้วผมก็ยังไม่เจอหน้าผมเลยซ้ำไปผมจะฟังความเพื่อนผมข้างเดียวก็ไม่ได้ แล้วผมว่าเป็นข้าราชการมาก่อน มันทำเมื่อกี้มันก็กลัวว่ามันรู้ว่าผมเป็นคนใจร้อน มันบอกว่าไอ้หลองมึงจะพูดยังไงมึงอย่าไปอะไรอะไรกับเขานะเขาก็บอกว่าอะไรเงี้ยมันบอกมึงว่ามันอยากจะคุยผมจริงไงเดี๋ยวกูจะพรุ่งนี้กูให้รัฐมนตรี ให้พี่ชาโทรหามันเลย พอให้เดี๋ยวเขาจะเดือดร้อนไม่มึงกูว่าเขาเดือดร้อนเรื่องอะไรกับมึงมันถึงจะไปกับมึงเนี่ยมันไม่ได้แล้วเราพูดอย่างเงี้ย เขาแล้วมึงจะคุยอะไรกูจะถามมันว่ามึงจะลบกับกูยังไงถ้างั้นกูต้องย้ายเขาอ่ะ ก็เลยบอกมันมาอย่างเงี้ยมันบอกว่า เอาอย่างเงี้ยเดี๋ยวมึงลองฟังเขาดูก่อนถ้าเขาไม่มีอะไรก็ไม่ต้องไปยุ่งกับเขามันก็พูดกับผมอย่างนี้อยู่ แต่ทีนี้ผมก็เลยถามเขาจริงเลยว่า คุณมีอะไรในใจกับเพื่อนผม
ผมไม่รู้ว่าถ้าผมคุยกับคุณจะหลอแล้วกันนะ
ได้คุยกับผม
ผมจะพูดว่าผมเนี่ย คุณไพบูลย์เนี่ยพยายามจะหาเรื่องผมมาตลอดที่ฟังผมนะฮะ เจอที่ศาลแกก็หาเรื่องผม ผมก็เฉยผมก็เดินหนีแล้ววันนี้เจอกันที่งานศพแกก็พยายามมากระแสผม ผมก็เลยบอกว่าเอ้ยนี่มันงานศพนะเนี่ย แล้วผมก็พยายามเดินหนี ผมก็บอกว่าผมก็เลยคุยวันนี้ผมก็นั่งคุยอยู่กับหลายคนคุยกับเจ้าภาพด้วยแกก็มาหาเรื่องผมผมพยายามเดินหนีผมไม่ได้โต้เถียงด้วยนะ แล้วมาตอนเย็นเนี่ยก็โทรมาหาผมเพราะว่าเขาขอสงบศึกได้ไหมผมก็เลยบอกว่าคุณไพบูลย์กับผมก็ไม่มีอะไรกันนะคือผมเองเนี่ยเป็นเจ้าที่แล้วที่นี้ที่อุทยานแล้วแต่ศาลสั่งยังไงก็ตามไปกันนั่นเองผมก็ทำตามหน้าที่นั่นเองแล้วคุยไปคุยมาก็ไม่มีอะไรเขาบอกว่าเขาจะไม่มายุ่งกับผมแล้วเขาจะไม่มาแขวะผมแล้วผมบอกก็ดีครับไม่เป็นไร เพราะผมเองไม่มีอะไรก็อยากเจอกันแล้วคุยกันดีๆ แล้วเขาก็คุยว่าเนี่ยเดี๋ยวต้องเจอกันข้างในก็จะต้องไปเรื่องคณะกรรมการพิสูจน์สิทธิ์ใช่ไหม ผมก็บอกก็ไม่เป็นไรก็ไปวิ่งมาแล้วกันแล้วผมก็ถามว่าผมก็ถาม ฟังผมก่อนผมก็เลยถามว่าผมบอกได้ไหมไปวิ่งกับใครแค่นั้นเองแล้วเขาก็บอกว่าผมรู้จักหมดแหละอธิบดีรัฐมนตรีจะคุยไหมผมบอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องคุยผมก็พูดอย่างนี้นะ ก็แค่นี้ครับไม่มีอะไร
ตอนเนี้ยผมก็บอกว่าผมบอกมันนะบอกว่าวิชาเรื่องพวกเนี่ยผม ช่วงที่เราขึ้นไปเองกันลงยศตู้เย็นเนี่ยมันก็ให้น้องมันนั่ง แล้วทั้งเมียทั้งวิชามันน้องผม เขารบผมอยู่ เสร็จแล้วเนี่ยผมก็เลยถามไอ้ถ้ามันอย่างนี้ก็ มันเคยกับกูมันไม่เคยมันไม่ฟังกูมาทีแล้วตอนนี้กูอยู่ตรงนี้กูไปได้ทุกกระทรวงอยู่แล้วเนี่ยแล้วเขาก็ชลบุรีกูเอาแล้วตอบกลับมาได้7 คนเนี่ยกูไม่บอกให้นายจัดตำแหน่งเลยทุกที่ให้ก็ไปหมดพวกจะหนอนมันไม่ต้องแต่ผมไปเอามาได้ทุกกระทรวงกระบวนคมผมไปหมดแล้วที่ผมสถิตอยู่ตอนนี้ผมก็สถิตอยู่ที่กระทรวงทรัพย์เนี่ยแหละ ก็อยู่กับท่านวิสารเนี่ยตั้งอยู่ที่กระทรวงทรัพย์เนี่ยแหละ แล้วถ้าสนใจที่เราใส่กันว่าเป็นที่ปรึกษาวิชาเร่งมันเนี่ย ทั้งเลขาทั้งอะไรเนี่ยเราแต่คนของเราต้องไปที่นั่นเต็มตัวหมดแล้วนะ แต่คนเต็มนี่เป็นหลักอยู่ที่นั่น แล้วก็คนของเราอยู่ที่กระทรวงทรัพย์ทั้งหมด แต่มันเสร็จแล้วเนี่ยคุณจะมาลบกับผมเนี่ยคนลบกับเพื่อนผมเนี่ยมันผมว่าชั่วโมงนี้คุณอย่าลบเลยมันลบไม่ชนะผมหรอก
ไม่ผมบอกแล้วผมไม่เคยมีอะไรกับคุณไพบูลย์เลยนะ มีแต่ผมเนี่ยถูกกระทำตลอดเลย แล้วผมเองเนี่ยผมก็ไม่เคยเข้าไปยุ่งขนาดลูกน้องเนี่ยเข้าไปออกตรวจไปเจอเนี่ยผมยังบอกให้ผมไม่รู้เรื่องลูกน้องเข้าไปลูกน้องมันอาจจะเดินผ่านหรือเดินอะไรก็ไปจับคน แกยังคิดว่าผมเนี่ยสั่งลูกน้องเข้าไปบอกเฮ้ยไม่ใช่ผม ผมก็พูดให้ฟัง
ไอ้ที่มันมีปัญหาลูกกับเพื่อนผมมั่ง
ไม่มีผมก็ไม่เคยมีนะ
เอาคุณตอนนี้คุณเป็นหัวหน้าอุทยานแล้วเนี่ย
ใช่ครับใช่คือผมเองเนี่ย ผมจะคือผมก็บอกคุณไพบูลย์แล้วตรงนี้มันที่ของอุทยาน
แต่ว่าคุณเจริญนะอย่างงี้บอกพี่ถามคุณเจริญคำเดียวนะ จนคุณเจริญเนี่ยเป็นหัวหน้าอุทยานแล้วเนี่ย คุณมาสาย ตรงข้ามกับผมเนี่ย ยังไงผมถ้าเกิดมันจะเอาจริงๆแล้วผมก็ไม่เลี้ยงหรอกไม่เอาไว้หรอก
ผมไม่ ไปนั่นหรอกครับตัวเองอ่ะ
แต่นี้ว่าถามว่าถ้าคุณอยู่แล้วเนี่ยคุณมีปัญหากับเพื่อนผมหรือเปล่า
ผมก็ไม่มีอะไรนะครับ ผมก็พยายามอยู่อย่างปกติสุขเนี่ย
เจริญคุยกับพี่คุยตรงได้นะพี่เป็นคนให้ความยุติธรรมคนนะ
ครับผมไม่เคยเป๊ะใครนะฮะผมไม่เคยเป๊ะคน
แล้วกับปัญหาตรงเนี้ยเรื่องการตรวจสิทธิ์อะไรพวกเนี้ยมันจะมีปัญหากับเพื่อนผมไหม
ไม่ใช่ก็เขาก็ไปหลักฐานมาว่าเขาไปอยู่ยังไงแค่นั้นเองผมไม่ได้โต้แย้ง
ในเทปเสียงนะคะนายเจริญได้พยายามอธิบายว่าทุกอย่างที่ดำเนินการไปนั้นได้ทำตามหน้าที่ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับเพื่อนของนายฉลองและนอกจากนี้ยังเตือนนายฉลองด้วยค่ะว่าที่ดินจำนวน 70 ไร่ที่นายฉลองอยากได้นั้นเป็นที่อุทยานแห่งชาติเขาแหลมและถ้าจะพิสูจน์สิทธิ์ก็ให้มาพิสูจน์ถ้ามาเอาที่ดินนี้อาจจะเป็นเรื่องและก็ยังชักชวนด้วยค่ะว่าถ้ามีโอกาสมาเที่ยวจะดีกว่าและยืนยันว่าไม่เคยมีปัญหากับใครแต่บางคนอาจคิดว่าตนพูดไม่รู้เรื่องกับนายไพบูลย์ที่โดนจับก็เพราะมีเรื่องกับชาวบ้านที่เขาร้องเรียนจนไปถึงผู้ว่าซึ่งตนก็ได้แนะนำมาโดยตลอดแต่เขาไม่เชื่อจนกระทั่งมีการร้องไปที่กรมและยังมีการเตือนย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าไม่ควรที่จะมาเอาที่ดินจำนวน 70 ไร่นี้เพราะเป็นพื้นที่อุทยานแห่งชาติค่ะสำหรับนายเจริญนะคะได้ถูกนายดำรงพิเดชอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชได้ลงนามในคำสั่งย้ายไปประจำที่กรมอุทยานแห่งชาติส่วนกลางเมื่อช่วงวันที่ 22 กันยายน ปี 2554 โดยให้นายสมชายโกมลคงอยู่นะคะนักวิชาการป่าไม้ชำนาญการอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีไปทำหน้าที่แทนค่ะโดยให้เหตุผลว่านายเจริญนั้นถูกร้องเรียนว่าปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ นี่แหละค่ะก็เป็นอีกเรื่องราวหนึ่งนะคะท่านผู้ชมคะที่ในขณะนี้นั้นได้มีการพูดถึงกันอย่างกว้างขวางเลยทีเดียวนะคะในโลกของโซเชียลเน็ตเวิร์กค่ะ
เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก